สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำการเช็คยอดว่าเบอร์ที่เราโทรไปนั้นเสียเงินเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้จะมาโทร เช็ค ยอดค้างชำระค่าไฟฟ้าด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่คงเหลือในโทรศัพท์ สิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบ สตางค์ให้จดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะโทรไปเช็คยอดค้างชำระค่าไฟฟ้า คือเราจะต้องมีบิลค่าไฟฟ้าเก่าก่อนครับ เราจะต้องมี เราจะต้องมีบิลค่าไฟฟ้าเก่าเสียก่อนนะครับ เราจึงจะ เช็คได้นะครับ เช็คกับระบบ เช็คกับเบอร์หนึ่งหนึ่งสามศูนย์เป็นระบบอัตโนมัติครับ เป็นการเช็คแบบอัตโนมัติครับ บัญชีแสดงสัญญาของเราเบอร์อะไรครับ เราก็ต้อง กดไปตามเบอร์นี้นะครับ อันนี้ก็บัญชีแสดงสัญญาเบอร์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ เราก็จะทำการกดไปตามเบอร์นี้เลยนะครับ กดไปที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
กรุณาเติมเงินค่ะ คุณมียอดค่าโทรคงเหลือ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง สวัสดีค่ะ Welcome to N E A Call Center. For English, please press two. สอบถามค่าไฟฟ้ากดหนึ่ง
ป่าก็ไม่ยอม
ฟังข้อมูลทางระบบอัตโนมัติ
เออ
กด
กด สอง
สอง
ขอข้อมูลทางเครื่องสอบถามค่าไฟฟ้าและอัตราค่าไฟฟ้ากด หนึ่งค่ะ
หนึ่งกดหนึ่งไป
ข้อมูลการขอใช้บริการกดสองรับฟังค่าไฟฟ้ากด หนึ่งค่ะ ขอข้อมูลค่าไฟฟ้าทางโทรศัพท์
กดหนึ่งไป
กรุณากดบัญชีแสดงสัญญาเลขที่เก้าหลัก
อ่ะ บอกบัญชีไป
เราก็ต้องอ่านอ่ะอยากดู แค่นี้อยากดู นะอ่านแบบมาก็ข้อมูลเต็มหมดแล้วเนี่ย ผมอยากดูเลยนะ
บัญชีแสดงสัญญาเลขที่ของท่านคือ ศูนย์หนึ่ง
มันก็มีออกเหมือนกัน
สองสามสองสี่เจ็ดสามเจ็ด รหัสเครื่องวัดของท่าน มียอดเงินค้างชำระทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์วันครบกำหนดชำระ
เดี๋ยว
วันที่ ยี่สิบห้า
มา
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
แค่นี้มันก็เชื่อ
ติดต่อเจ้าหน้าที่กด ศูนย์ ฟังซ้ำกด หนึ่ง
อยากฟัง
กดหนึ่ง
สอบถามเครื่องวัดถัดไปกด สอง
กดสองกดสอง
กลับสู่รายการก่อนหน้านี้
เนี่ย
ทีนี้เราก็จะมาเช็ค ยอดเงินคงเหลือในโทรศัพท์อีกครั้งนึงนะครับ เพื่อจะหักออกว่าเราโทรไป เบอร์หนึ่งหนึ่งสามศูนย์เนี่ยเสียเงินหรือไม่ และถ้าเสียเสียเท่าไหร่ กดสี่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมโทรออกครับ
มีโย่งอ่ะขาประจำเลยโย่งแล้วก็ไอ้ไอ้ตะกร้าสีฟ้านี่ก็
สำหรับ SIM True นะครับ
มันไม่ไม่มีอะไรที่
ก็เก้าบาทแปดสิบหกสตางค์นะครับ หมายความว่าโทรแล้วเสียเงินนะครับ เบอร์นี้ไม่ใช่โทรฟรี เก้าบาทแปดสิบหกสตางค์ครับ เราก็จะมาหักออกเลยนะครับ คลิก Start นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ On Program ครับ จากนั้นก็คลิก Accessory จากนั้นก็คลิก Calculator สิบเอ็ดบาท จุดเจ็ดนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ในตอนแรกนะครับ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ ลบออกด้วยเก้าบาท แปดสิบหกสตางค์ครับ เท่ากับเสียเงินไปหนึ่งบาทแปดสิบสี่สตางค์ครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ